สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องพาไอ้ตัวนี้ไปหาหมอมา ตัวนี้ชื่อ บุญรอดค่ะ ตามจริงเขาชื่อคำแพง แต่ว่าด้วยความที่เขาตกรถ ตกรถใน เอ่อ ตกรถใน ขณะที่ใกล้กำลังขับอยู่ในความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ เขาก็ตกปลิวลงมาจากรถเลย ตกปลิวมาปึ๊ด เสร็จแล้วก็ไปนอนสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่กลางถนน สี่เลนค่ะ โอเคที่อยู่ อ่า เลนละ เลน เอ่อ เลน ขอบสุดเลย แต่ตอนนี้ไม่สบายค่ะ วันนี้เพิ่งพาไปหาหมอมา เหตุที่ไม่สบายเพราะ นาง นางเป็นอะไร นางนั่งทับฉี่ค่ะ การที่นางนั่งทับฉี่มันทำให้นางขานางอะค่ะ เป็นเชื้อรา ขาเป็นเชื้อราก็คือขาข้างนี้ ขา นางจะโหล ตรงนี้ ตรงนี้กำลัง เนี่ย อายค่ะ อาย ขานางจะโลนมาก ก็คือจะไม่มีอะไรเลย ไม่แตกต่างจากขาข้างนี้ค่ะ คือพาไปหาหมอมา หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อมา เขาบอกว่าการเป็นเชื้อราของหนูตัวเนี้ย ก็ในการรักษาก็จะระยะเวลาในการรักษาใช้เวลานิดนึง ประมาณ สองถึงสี่ เดือน งอแงว่ะ ก็จะร้องอย่างเงี้ยค่ะ ร้องอย่างนี้ตลอดเวลา แต่ถ้าหิวก็จะร้องเสียงดังมาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ บุญรอด วันนี้กรอกประวัติชื่อบุญรอด บุญรอดมีสามสี ก็กิน อาหารที่เขากินก็จะเป็นพวก พวกแบบ เอ่อ พวก เห็ดไก่ก็พวกหญ้าจะเป็นหญ้าขนค่ะ แล้วก็จะมีพวกหญ้าขน มี เอ่อ มีแตง แต่ไปอ่านเจอในเว็บเว็บหนึ่งเขาบอกว่าไม่ควรให้กินแตง แต่ไม่มีใครใส่ เอ่อ แต่เขาไม่ได้ใส่สาเหตุว่าทำไมถึงไม่ควรจะกินแตง แล้วก็ ไม่ควร แล้วก็กินของเขาไป ไม่ควรจะให้เขาอยู่ในที่ชื้นเนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างที่แบบ เราเป็นคนผิดเอง คือเราเอาเขาไว้ในที่ชื้นนะคะ เขาก็เลยเป็นแบบเนี้ย สไตล์เนี้ย ในที่ชื้น เขาก็จะเป็นไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ย เพราะว่าขา ขามันโดนฉี่ตลอดเวลา มันก็เลย อย่างที่เห็น โอเคค่ะ ดูแลกันไป แพง เอ้ย ไม่ใช่แพง รอด รอด บ๊ายบายหน่อยครับลูก บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย